สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK แนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกับรถยนต์มือสองกันเช่นเคยนะคะ ราคา 49,000 บาทค่ะ คันนี้เป็นรถ Honda City ปี 02 รถเดิมๆ ไม่เคยอุบัติเหตุนะคะทุกท่าน เครื่องเกียร์ดีค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ ไม่มีเสียงดังกันด้วยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำสีสันนี่ดูดีสวยทั้งคันค่ะทุกท่าน ยังเงางามกันอยู่นะคะ ถึงรถจะมีอายุกันหน่อยแต่ว่าสภาพดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ ราคาก็ถูกค่ะ 49,000 บาทเท่านั้นเอง สมุดจุดจดทะเบียนชุดโอนมีให้ครบนะคะ ภาษีพรบปี 67 รถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ พวงมาลัยสวยด้วยนะคะ สนใจดูรถได้แถวพุทธมณฑลสาย 4 ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถติดต่อกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แต่ด้วยประโยชน์ของท่านนะคะ ควรเดินทางไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพราะทางแอดมินเองก็เพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าเช่นกันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ